สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลแม่สวยพาแซ่บนะคะนี่มีส้มตำนะคะมีผัดหน่อไม้มีไก่ย่างมีไข่ต้มนะคะ กับแม่สวยสกลนครนะคะนี่ ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครเบอร์โทรก็ให้แล้วนะคะเมื่อกี้นะคะ
นะ
แม่พูดเบอร์โทรใหม่อีก
แม่โทรเบอร์โทรแม่สวยค่ะ 0813804338
โอเคนะคะใครอยากสั่ง ผ้าที่ยายลงคลิปไปแล้วก็สั่งได้นะคะ FC เดี๋ยวจะพากินแซ่บ แม่สวยพากินแซ่บนะคะ
ไปนะป้าน้ำ
น้ำแม่
ของ
ของพี่สมร
ให้พี่แดงหน่อย
พี่แดงอยู่นี่เอามาแล้ว
ถุงอยู่นี่
ขึ้นมาด้วย
ผัดหน่อไม้อร่อยอร่อยมาก
หาหมองตั้งอยู่
เมื่อคืนไปนอนอำเภอวานอน เมื่อคืนไปนอน
แล้วแม่มากี่โมง
เพิ่งมาถึงตอนเที่ยง
เหรอแล้วพ่อไปไหน มากินข้าวน้ำกันได้จ้ะ ป๊าด
ในน้ำ
เอาออกอีกเดี๋ยวบอ
เอาออก
ได้ได้ของมา
จ้ะ
นั่นน่ะ แล้วก็ในตัวหน่อยนะ
กินบอกินเอาไม่ได้ มาแซ่บโอ้เอียงละเท่เล่แท้ มาแซ่บเด้อพี่น้อง
มันกรอบผมพอเราจะให้ออกมาเนาะ
แม่สวย พากินแซ่บ
ใครนะ
มันกรอบ
มันอร่อยนะ
อร่อยอร่อยนี่บอก
มะละกอ
มาถึงก็ได้กินทุกครั้ง เฮ็ดเป็นไรมาหอดก็ได้กินเนาะ รู้สึกว่ามาได้กินทุกครั้งเลยนะแม่ ชิมดูก่อนได้ว่าเผ็ดไหม
ผัดหน่อไม้
อร่อยแม่ ข้าวฮ้อนๆ ข้าวร้อนๆ นี่ว่าเห็นต้น ข้าวแต่ของ นี่ได้ทุกคน แม่ถ่ายคลิปแม่ต้องเอาทุกคนแม่เอาแต่แม่มัน
ไม่โอเคใช่ไหม
มันก็คนไม่อยากดู ไก่ย่าง ไก่ย่างพี่น้อง
อ๋อ
แซ่บ หน่อไม้อร่อยแม่ หน่อไม้ไล่บอก
แม่ผัดเอง แม่ผัดเองอร่อย
อร่อยเนาะ แม่สวยทำกับข้าวอร่อย
คนละหน่วยใคร
ไม่เอาแม่ขอบคุณค่ะ
ทำไมไม่เอาใคร กินบำรุง สมอง
หน่อไม้ดองบอกแม่
หน่อไม้ไม่ดอง หน่อไม้สด แต่แฟนชอบซื้อไป
แซ่บแซ่บแม่สวยพาแซ่บ
ส้มตำก็ตำเอง ไปซื้อเขามันไม่ถูกปาก
เสื้อนี้ก็ซื้อกับแม่สวยนะคะ ซื้อที่นี่นะคะใครอยากได้ก็สั่งแม่สวยเลย เบอร์โทรให้แล้ว แซ่บ
แซ่บไปกินหลายๆให้มันอ้วน
นี่แหละอ้วนเป็นว่า
มันคือนอนแสบเลย
ก็นอนอยู่พุ่นแหละ อยู่บ้านเก่าพุ่นแหละ
นอนเศร้าอยู่ไหน
อยู่ห้วยน้ำเที่ยงจำปาดงพุ่นแหละ
อืม
วังพญานาคพุ่นแหละ ออกจาก
เช่าบ้านไหม
เช่าตั้งนานแล้วตั้งแต่มาอยู่วันแรก
อืม เดือนเท่าไหร่
เดือน1,200
ไม่ได้กลับบ้านเลยบอก
กลับตอนเดือนที่แล้ว
กลับก็เช่าไว้บอก
กลับไปอาทิตย์เดียว ตอนนี้เสือไปเดินสายโอท็อป
เขาทำแบบไหน
งานโอท็อปแบบนี้แบบนี้แหละ ถ้า คามอยู่จังหวัดมหาสารคาม ไปกลุ่มชาวบ้านทอผ้า
อืม
ไปโฆษณาไปโปรโมทสินค้าให้ชาวบ้าน
อืม ชาวบ้านอยู่บ้านนอน
ไม่ชาวบ้านอยู่ที่ จังหวัดมหาสารคามสิ
อ๋อ เขาเจ้าคือมาเอิ้นไปบ่
จ้ะ จะเป็นอันนี้ให้เขา วิทยากรให้เขาไปเหมือนเป็นอาจารย์ศึกษาอะไรเงี้ย
อืม
ไม่กระดาษหรอ
นี่จ้ะ
นั่นแหละเขาหยอดกินแค่นี้ก็ได้ คนกี่ห่อน กี่ห่อนหลายนั่นไงไหลออกมาจน
นะ
ขอบคุณค่ะแม่
มาเป็น
ฮะ
กระดูกเป็นเหตุ
นั่น
ลูกไปยัง
เจ้าละง่ามเอาง่ามเอาเนาะ
กระดูกไปยัง
กินเหงือกหรือ บอก
มันเป็นยัง
กินเหงือกบอก
ฟังเงือกมัน
เอาเปิดบ่ได้แม่
งานบ่บ่
เอาไว้ให้ลูกพ่อ
มันเป็นยัง
แขวหัก
เจ้าฮักไปได้
มันย่ำ
เป็นยำคือกระดูก
ยำแขวหัก ย่ำกระดูกแขวข้างในมันหัก
แสดงว่ามันผุแล้ว
มาเดี๋ยวเปิดให้
มันผุแล้วแม่นบ่
ก็กินแต่เนื้อมันละเพื่อ
อยากเคี้ยวไง
มึงจะไปแม่ก็ ไปกินกระดูกมันวันนั้น
เมื่อกี้นะกัดถือกระดูกมัน เปิดแล้วค่ะ
เราก็เอาแต่เนื้อมัน
ขอบคุณค่ะ
เอาเนื้อมาเลี้ยงเปลือก
อืม เป็นยาเป็นพิษ
มาแซบมาแซบเด้อแม่สวยพากินพาแซบนะคะ ถ้ามาสกล ถ้าไม่มาหาแม่สวยเหมือนกับมาไม่ถึงสกล
ต้องมาให้ถึงใช่ไหม
ต้องมาหาแม่นิดหนึ่งแวะนิดหนึ่งก็ยังดีไม่ได้กินข้าวก็ไม่เป็นไรขอเห็นหน้าแม่ก็ยังเอา ตอนนั้นมาเที่ยวก่อนมาไม่เจอแม่เลย ก็ยังมา <laughs> เจอแต่ลูกชาย มันมาแล้วแม่มันยังไงล่ะ
ไปมา 16
มันอยากเห็นนะเนาะ
ได้
มันได้เข้ามาแล้วนะเพราะว่านานๆมันจะมาทีนึงบอก มันได้เข้ามาแล้วมันก็อยาก
ถ้ามาพรุ่งนี้เราไม่เจอได้พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้จะไปจังหวัดหนองบัวลำพู
ทำอะไรมัน
ไปธุระ
โอ้ยแซ่บหลายเด้อพี่น้องเลย มาถึงก็ได้กิน ผัดหน่อไม้ก็แซ่บแซ่บ เนี่ย ถ้าใส่ไข่ด้วยยิ่งแซ่บเลยแม่
ไข่มันเบิด
บอก
ไข่มันนี่
ถ้าใส่ไข่น้ำหมูไว้แซ่บ แซ่บหลาย กล้องแม่งามงามเนาะ
จ้ะ
ตอนแรกแล้วมันสิเป็นประเภทแห้ง บักกาสิกินบ่ได้ มันนี่จังไดก็กินได้
กินเพชรมันแข็งแรง ข้าวอีกไหม ไม่ได้ข้าวอีกไหม สปอนไทยน่ากินมันเบิดเด้อ
เบิร์ดอยู่แม่อันในจานเนี่ยเบิร์ดอยู่
จะบอกอีกใช่ไหม
แต่ว่าเอาอีกบอจ้ะ
ข้าวร้อนๆข้าวร้อนๆ
เราจะหายากเขาจะแพง
ข้าวร้อนๆ
ซื้อกินกระพุ้งละ100 กว่าบาท กินหน่อยๆหากิโล
ที่บอกข่าวมา
เบิดไป
ที่บ้านก็เลยบอกให้แวะเอาเขาด้วย
ผมยังนะแม่
แม่สวยพาแซ่บมาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมากินข้าวเด้อ เดินหาพี่น้องกินข้าวเลยได้บัด
เป็นหน้า
ของแม่15 13 นาทีแล้วพอยัง บอก FC เลย
ได้16อ่ะ56
ของยาย9 นาทีแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์แม่สวยพาแซ่บเด้อจ้า